สวัสดีครับเพื่อนๆครับพี่กบอยู่ที่แปลงในทุ่งเพนตำบลทุ่งเพนอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีนะครับอยู่ในสวนของพี่แก้วสวัสดีมาอยู่ดูสวนกับน้องน้องเฮียบเป็นผู้ดูแลสวนอยู่ตรงนี้สวัสดีนะเฮียบ
ครับสวัสดีครับ
เออสวัสดีครับเฮียบพาชมหน่อยครับ อันนี้ต้นทุเรียนต้นใหญ่เนี่ย กี่ปีฮะต้นนี้ไซส์นี่ประมาณกี่ปีเนี่ย
สิบห้าปีครับสิบห้าปีครับ
สิบห้าปีนะเพื่อนๆสิบห้าปี โอ้โหโอเคเลยนะฮะทั้งหมดมีกี่ต้นนะครับ
ทั้งหมดเกือบเกือบเกือบสองร้อยกว่าครับ
สองร้อยต้นครับ
ครับ
ปีนี้เป็นยังไงบ้างฮะดอกโอเคไหม
ปีนี้ดอกดอกโอเคครับ
ดอกอืม ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้ยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
เออดอกมาร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ
<laughs> ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
แล้วดอกใกล้บานยัง
ไกลแล้วครับบานแล้วบางพวงครับ
อ๋อนี่นี่ไง
ครับบานแล้วครับ
นะเดี๋ยวเนี่ยมาชมเนี่ยเออเดี๋ยวเข้ามาข้างใน
มาชมได้เลยครับ
เกือบสองร้อยต้น
ครับ
ปีเฮียปีที่แล้วก็ดูแลอยู่ใช่ไหมฮะ
ครับดูแลอยู่ครับดูแลอยู่ครับ
เออนั่นน่ะดูสิทางนู้นโอ้โหนั่น โอ้โหสวยมากนะครับ เอ่อปีที่แล้วเป็นไงบ้าง
ปีที่แล้วครับ
ครับ
ปีที่แล้วมันออกดอกน้อยครับ
อืม
มีแค่ออกแค่เจ็ดเจ็ดสิบต้นเองครับ
เจ็ดสิบต้น
ครับปีนี้ออก
แล้ว
เกือบทั้งหมดเลยครับ เกือบทั้งหมดครับ
อืม นี่ฮะดอกดอกบานแล้วจริงๆด้วย
นี่
ได้แต่งบ้างยังครับแต่งดอกบ้างยัง
ก็แตงไอ้ปลายปลายกิ่งออกแล้วครับ
อ๋อปลายปลายกิ่งออกแล้วโอ้โห
ครับ เอาปลายกิ่งออกก่อนครับ
โอ้ถือเฮียมีฝีมือมากเลยนะฮะทำทุเรียนได้ออกดอกขนาดนี้ สิบห้าปี
ครับสิบห้าปีครับ
มีคนช่วยกี่คนครับ
รวมทั้งหมดตอนนี้ห้าคนครับ
เออแปลงนี้ทั้งหมดกี่ต้นนะทั้งหมดเลยทางนู้นด้วย
ทั้ง ทั้งทั้งนู้นด้วย
ครับ
มันก็ก็เยอะครับ
อืม
แต่ยังไม่ได้นับจำนวนครับ
อ๋อไม่ถึงว่าในแปลงเล็กประมาณสักห้าปีก็อีกแปลงอยู่ข้างบนนะฮะเพื่อนๆ
ครับครับแปลงอยู่ข้างบนครับบานบนครับ
ครับแต่ว่าต้นไซส์เขาเรียกว่าสิบห้าปีเนี่ยมีประมาณสองร้อยต้นโอ้โหต้นใหญ่มาก
ครับ
ปีนี้ อย่างพวก ใบพวกอะไรต่างๆสมบูรณ์ดีไหม
สมบูรณ์ดีครับสมบูรณ์ดีครับใบครับ
เออ ครับเนี่ยครับเพื่อนๆมาดูครับ โอ้โห เนี่ย ตอนนี้ทำอะไรบ้างครับในส่วนเรื่องของการดูแลกันให้ธาตุทางดินธาตุอาหารทางดินทางใบ
โอ้ครับตอนนี้แล้วครับ
ครับ
ตอนนี้เออ เราเพิ่งจะพ่นเพลียไฟไปครับ
อ๋อ
ตอนดอกหอม ไก่จะบานสามวันครับ
ครับ
พ่นไอ้เพลียปูเพลียไฟครับ
อืม
ครับ
แล้ว
ตัวอาหารพืชอะไร
อาหารพืชก็ด้วยใช่ไหมฮะ
ครับแคลเซียมแคลเซียมโบรอนครับ
เออแคลเซียมโบรอน
ครับโดยครับ
แล้วเห็นบอกว่ามีมีใบไหลในช่วงที่ที่แปลงนี้ใบมีมีใบมาไหมฮะยอด
มีครับมีครับ
ยอดมา
ครับยอดมาครับ
อ๋อ เอ่อ ไหนขอดูต้นอื่นๆบ้างชัดๆมีไหม เออทางทางไหนครับ
ทางนี้ก็ได้พี่ก๊อฟ
เออ มีป่วยไหมครับ ก็มีมีบ้างใช่ไหมฮะ
มีบ้างครับทุเรียนอ่ะถ้าใครดูแลไม่มีไม่มีโรคเลย
เออ
สุดยอดเลยครับ
ยอดสุดยอดเลย
<laughs> ก็มีบ้างครับแต่มันน้อยครับ
เออ อ๋อปีนี้น้อย
ครับ
อืม โอ้โหนี่ครับเพื่อนครับเนี่ย ครับอืม
ไอ้ไอ้เพิ่งจะสามปีเองครับ
ครับครับ
ครับว่าไอ้ตอนไหนที่ว่า
โอ้โห
สิบห้าปีอะไรก็ออกทั้งหมดเลยครับ
อืมนะขอชมหน่อย
ตอนเนี้ยตอนเนี้ยมันบาน
โอ้โห
น่าจะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วบาน
อ๋อบานเริ่มมีบานสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว
ครับสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
นี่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 ใช่ไหมฮะ เริ่มมีแล้วโอ้โหหอมมากเลย
เนี่ยข้างบนเลยพี่ก๊อฟ
เนี่ย
บานข้างบนมาครับ
นี่เนี่ย เนี่ยบานเยอะเลยนะเริ่มอ๋อประมาณสิบห้าเปอร์เซ็นต์จริงๆด้วยนะ
เนี่ย ครับประมาณนั้นครับ
มีบานนะมีบาน
บาน
โอ้
บานเกือบทุกต้นเหรอครับ
ครับ
แต่มันเนี่ยครับ
อืม
มันก็ประมาณนั่นแหละครับ
อ่า